คือวันนี้พี่มาคุยกับผมว่ามอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์มีกี่ตระกูล
อ๋อที่พี่โทรถามนะ
มีมีรุ่นอะไรบ้างด้วย
อ่า อ่า
อ่าผมก็เลยมาบอกว่าวันนี้ด้วยคำที่ว่าฮาร์เลย์มันมีหลายรุ่น
อ่าอ่าอ่า
ก็รวมๆสิบกว่ารุ่น
อ่า
วันก็เดี๋ยวเรามาแยกเป็นตระกูล
เนี่ยพี่อยากรู้มากเลยเนี่ยฮาร์เลย์เนี่ยไอ้ที่มันมีหน้ากากม่วงๆใหญ่ๆมีโช้คสูงๆมีอะไรนี่มีกระเป๋ามีอะไรมันมีกี่รุ่นวะฮาร์เลย์นี่ อยากรู้อยากรู้
โยนี้ก่อนเอ่อในเบื้องต้นฮาร์เลย์ สี่ตระกูลเลยหลักๆที่เราแยกออกมาเลย
อ่า อ่า
นะครับ Sportster
Sportster
Softail
Softail
Touring
อ่า Touring
แล้วก็ล่าสุดเลย
ล่าสุดเลย
Adventure
Adventure
Adventure Touring
อ๋อนี่มี Adventure ด้วย
Adventure แล้วด้วย
อืมที่ขี่ลุยๆนะ
คือ อ่าถูกไปทางดินทางป่าทางฝุ่นได้หมด
อ่า อ่ามันอีกแบรนด์นึงนะที่ว่าลุยๆอ๋อหลากหลาย
อ่า ก็มันมีหลากหลาย มีหลากหลายมีหลากหลายของเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ สร้างวัฒนธรรมมุมมองใหม่ๆขึ้นมาเปิดเส้นทางใหม่ๆให้กับผู้นัก
อ่า อ่า
เปิดเส้นทางใหม่ๆให้กับนักขับขี่ประมาณนั้นประมาณนั้น
เออประมาณนั้นนะ
ส่วนรุ่นย่อยถ้าคลิปนี้มีคนสนใจหรือว่ายัง
เอาเอาที่ก่อนดีกว่ารุ่นย่อยเราไม่บอกดีกว่าไว้แบบว่าถ้ามีคนเม้นมาว่าอยากรู้รุ่นย่อยแต่ละรุ่นครับมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาป่วนที่ Harley of หาดใหญ่ใหม่ให้เซลล์ ศักยภาพเซลล์สัน มาคอยแนะนำ
ได้ยินดี
อืมยินดี
ยินดีเสมอ
ยินดีเสมอนะ